วันนี้เฮียจะพามาชมงานแก้อีกหนึ่งงานนะครับ อันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นงานตลับเพชรนะ แต่ว่าใบนี้ที่บอกว่าต้องมาแก้เพราะว่าเนื่องจากเพชรหลุด ไม่ใช่ตลับเฮียนะ ต้องบอกไม่ใช่ตลับเฮีย อันนี้มีเพชรหลุดนะครับ เพชรหลุดหนึ่งเม็ด ก็คือว่าเขาก็เลยถามเฮียว่าเฮียสามารถเติมเพชรให้ได้ไหม อันนี้นะครับ ทางเราก็เลยจัดการใส่เพชรให้แล้วก็ทำการ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย อันนี้คือตลับก็ จะไม่สนิทอย่างที่เห็นอันนี้ แต่ว่าด้วยความใหม่เงางาม อันนี้เฮียเติมเพชรให้แล้วก็ดูแลให้ service ให้เรียบร้อยหมดเลย สำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับตลับหรือเลี่ยม สามารถทักมาหาเฮียแล้วก็ปรึกษาเฮียได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ถ้าเฮียทำได้เฮียทำให้หมดเลย ดูอย่างความเงาของเพชรเนี่ยเห็นไหมเฮียล้างจนเงาหมดเลยทำความสะอาดให้ หรือว่าใครมีตลับที่แบบเก่าหรือว่ามันดูโทรมอะไรเงี้ยสามารถส่งมาให้เฮียช่วย service ดูแลให้ได้นะ อันนี้เฮียบอกเลย เหมือนเดิมสุดท้ายนี้ถ้าใครนะครับเคยทำตลับหรือทำเลี่ยมที่ไหนแล้วคิดว่าดีแล้วคิดว่าสวยเนี่ยคุณยังพูดคำนั้นไม่ได้ถ้ายังไม่เคยลองทำกับเฮีย